เอาขึ้นมา มา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา อืมขึ้นมา เอาขึ้นมา มา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา อืมขึ้นมา ขึ้นมา อืม ปึ๊บโอ้โห โยโยโยโอ้ นึกว่าสิบ่ได้แล้ว มิดอิงติงเงียตกน้ำเล่นติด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 บุ่มโอ้ยเกือบเป็นใหญ่มองแล้ว คิปเปอร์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 โอ้ยคิปเปอร์อยู่ใช่ปะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาคิปเปอร์ก่อน โอ้ย จุ๊บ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  ฮะ โอ้ใส่สวยครับใส่สวย ตัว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยบ่ได้งัดปลาลายมือแล้ว โอ้ทะลุอยู่ เดี๋ยวเย็บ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  จึ๊บนี่นี่นี่โอ้ ทะลุเลยครับทะลุเพดานเลย โอ้ มันมีคักมีเนียเนาะ นึกว่าสิบ่อัน แห้วแล้วนึกว่าสิได้บ่ได้ปลาแล้วมื้อนี้ มีคักมีแน่เว้ย โอ้แต่ว่ามื้อนั้นมาก็ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดดีแน่ยังมื้อเช้าปลาไหลมันบ่กินเนาะมันไผออกมาเป็นเม็ดเม็ดออกมาอยู่บ้ามัน ไผปลาโดนะแบบนี้วะ ครับใส่สวยอยู่ สองปลายปลายอยู่ดอกนี่ โอ้ เกือบแห้ว วันก็บ่กินอีกสิเมื่อนี่เดี๋ยวใส่บึ้มเลยโอ้ เยี่ยมครับ ผลงานปลาดุกครับ เดี๋ยวล้างยังไงล้างยังไง ชึบอ๋อ <laughs> นี่มาแล้ว